โอ้ย สดชื่นมากค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyers Hotdeal นะคะ วันนี้พามาดูโครงการที่อยู่อาศัยที่บรรยากาศดีดีค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย เป็นโครงการบ้านเดี่ยวริม lake ค่ะ ชื่อโครงการคือ The LAKE VILLE พระราม 2 นั่นเอง ทะเลสาบของเขาเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะคะ พื้นที่กว้างมาก โอ้โหบรรยากาศดีทีเดียว เพราะฉะนั้น นี่ตอนนี้ 191 ยูนิตของโครงการบ้านเดี่ยวที่นี่เหลือแค่ 5 ยูนิตสุดท้ายแล้วนะคะ และ hot deal ในวันนี้ก็พิเศษสุดๆจริงๆ เพราะว่าเป็น hot deal ของบ้านตัวอย่างค่ะ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้แค่บ้านเปล่าๆมา 1 หลังแค่นั้น แต่เราได้บ้านหลังใหญ่ๆ ที่ดินกว้างๆ พร้อมกับงาน decorate งานตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เนี่ยครบถ้วนทุกอย่างพร้อมเข้าอยู่อย่างสมบูรณ์แบบในราคา 25 ล้าน2แสนบาท แต่เฉพาะคุณผู้ชมที่ดู Home Buyers Hotdeal นะคะ โครงการเขามีส่วนลดให้อีก 2 ล้านบาท เพราะฉะนั้นราคาเน็ตของบ้านตัวอย่าง The LAKE VILLE จะเหลืออยู่ที่ 23 ล้านกับอีก 2 แสนบาท ได้ฟรีค่าธรรมเนียมการโอน ได้ฟรีค่าส่วนกลาง 2 ปี แล้วก็ในบ้านเนี่ยจะติดตั้งระบบ Active Airflow System ของ SCG เตรียมไว้ให้ด้วย ประตูรั้วเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะคะ Emergency Alarm ก็มีไว้ให้ แล้วก็พวกฟรีค่าประกันมิเตอร์น้ำไฟ มีถังน้ำ มีปั๊มน้ำจัดสวนปูหญ้าให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเลย โอ้โห นี่ โอ้เห็นบรรยากาศแล้ว ขอชื่นชมวิว lake อีกนิดนึง เดี๋ยวพาไปดูบ้าน มาดูกันค่ะ สวยจังเลยอ่ะ โอ้โห นี่แหละค่ะ บ้านตัวอย่าง hot deal ในโครงการ The LAKE VILLE พระราม 2 นะคะ ซึ่งตำแหน่งของที่ดินอาจจะไม่ใช่บ้านริมน้ำบ้านริม lake แต่ว่า ตำแหน่งของบ้านตัวอย่างตรงนี้ต้องถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า แปลงนี้นะคะ อยู่ติดกับพื้นที่สีเขียว อยู่ติดกับสวนขนาดใหญ่ของโครงการ โอ้โห ต้นไม้ร่มรื่นเลยทีเดียวแหละ แล้วก็อยู่ใกล้คลับเฮาส์ด้วย ไม่ใช่แค่ติดสวนธรรมดานะคะ แต่ว่ามีทางลับเป็นประตูลับเปิดจากบ้านของเราเข้าไปที่สวนได้เลย โอ้โห นี่คือ ได้ความเป็น private zone จริงๆ เหมือนมีสวนส่วนตัวอยู่หลังบ้านยังไงอย่างนั้น บ้านตัวอย่างหลังนี้ชื่อว่า Oasis นะคะ ขนาดที่ดินเนี่ยประมาณ 130 ตารางวาค่ะ แปลงใหญ่เลยทีเดียวแหละ เพราะว่าบ้านของเขากว้างมาก พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ 440 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันเอาหลักๆก่อนคือ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ มีห้องรับแขกกับห้องพักผ่อนเนี่ยแยกกันต่างหากชัดเจนนะคะ มีส่วนของ dining แล้วก็บริเวณที่เป็น pantry กับห้องครัว ก็แยกอีกเช่นเดียวกัน รวมถึงห้องพักห้องน้ำของแม่บ้าน แยกออกไปต่างหากเป็นสัดส่วนดีมากๆ ส่วนบริเวณโรงรถเห็นไหมคะ ใหญ่เลยรองรับได้ถึง 3 คันจอดรถในร่มนะคะ งานดีไซน์ตัวบ้านจะเห็นว่าเรียบง่ายนะ ไม่หวือหวาแต่ว่ามีความหรูหรา มีความโอ่อ่าภูมิฐานอยู่ด้วยเห็นไหมคะ งานดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นเสาคู่ทรงสูงแบบนี้เลย ได้ความหรูหราแล้วก็ดูดีมากยิ่งขึ้น บริเวณ terrace ด้านหน้าก็กว้างนะคะ นี่ เดินได้อย่างสบายเลย แล้วก็สอดคล้องกับประตู เข้าบ้านนี่คุณดูสิ เห็นไหมคะ นี่ บานไม้จริงนะคะ เป็นไม้สักที่โอ้โหลายไม้สวยมาก แล้วก็แข็งแรงทนทานด้วย ส่วนการเปิดประตูนี่ โอ้โห เห็นไหมคะ ดูดีอ่ะ บานสวิงเปิดคู่แบบนี้เลย โอ้โห โอ้อ่ามากๆมาเชิญเข้าบ้านค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ถัดจากประตูเข้ามานะคะ จะเป็นส่วนของ foyer ค่ะ หรือว่าโถงพักคอยนั่นเอง คุณดูสิ โอ้โห หรูหรา ตรงนี้ออกแบบให้เป็น double volume นะคะ ceiling สูงมาก ๆ เลยทีเดียวแหละ แล้วก็สเปคของวัสดุปูพื้นชั้นล่างเห็นไหมคะ เงางามสวยงามเป็นกระเบื้อง porcelain ค่ะ และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านี่คือบ้านตัวอย่างพร้อมขายค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่คุณเห็นในวิดีโอนี้ ไม่ว่าจะเป็นงาน decorate ตกแต่งฝาผนัง งานโคมไฟ งานผ้าม่าน เครื่องปรับอากาศทั้งหลายแหล่เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ย ให้ไปทั้งหมดเลยค่ะ ยกเว้นอยู่นิดเดียว เฉพาะไม่กี่รายการอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนนะคะ ที่โครงการเขาเอามาตั้งเป็น mock up ให้เราดูเป็นไอเดียเฉยๆอ่ะทีนี้เรามาดูพื้นที่การใช้งานบ้าง จาก foyer เข้ามานะคะ โถงกลางตรงนี้ โอ้เห็นไหมคะ จัดเป็นโต๊ะอาหารไว้ให้เป็นโซนของ dining ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วชอบนะ ในการที่เขาเลือกเฟอร์นิเจอร์สำหรับบ้านตัวอย่าง เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวค่ะ เราสามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายได้ โอ้สะดวกสบายแล้วก็บรรยากาศภายในบ้านนะ คุณดูสิ โปร่งสบายตามากๆ นี่ด้านหลัง โอ้โห คือเป็นประตูที่เชื่อมกับเฉลียงหลังบ้านขนาดใหญ่ค่ะ ดูสิ ให้ดูเต็มๆเลย นี่เปิดออกมาหลังบ้านของเรา โอ้โห แล้วก็ที่เห็นหลังรั้วต้นไม้ก็คือสวนพักผ่อนของโครงการค่ะ พื้นที่สีเขียวของโครงการ เหมือนสวนหลังบ้านเลยนะ เป็นส่วนตัวมากๆ private zone จริงๆค่ะ เฉลียงหลังบ้านใหญ่มากค่ะ คือสามารถหาชุดเก้าอี้สนามนะ เป็นส่วนของมุมนั่งเล่นแบบ semi outdoor ได้เลยเนี่ย พื้นที่สวนอยู่ด้านหลัง เงียบสงบเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วความยาวของเฉลียงดูค่ะ จากส่วนของ dining นะ เชื่อมต่อไปถึงส่วนที่เป็นห้องรับแขกด้วยเลย นี่ก็คือเข้าจากประตูบานนี้ก็ได้ โอ้โหดูดีอ่ะมาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในบ้านกันต่อ มาทางเดิมก็แล้วกัน นี่ด้านนี้ โอ้โห สวยงามน่าอยู่ คือถัดจากส่วนของ dining เข้ามาโถงด้านนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับห้องรับแขกนะคะ คือโอเคมากเลยอ่ะ ดูสบายจริงๆ แล้วความโปร่งที่อยู่รอบด้าน ดูดีมากเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นพื้นที่พักผ่อนเป็น living room ของครอบครัวก็ได้นะ ไม่มีแขกมาเราก็พักผ่อนกันได้อย่างสบายใจเลยทีเดียวแหละ งาน decorate งานตกแต่งทั้งหลายทั้งปวงเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดได้ไปหมดเลยนะคะอ่ะและถัดมาห้องนี้คือห้องนอนที่ 4 ค่ะ อยู่ชั้นล่าง โอ้สวยจัง คืออย่างที่บอกค่ะเฟอร์นิเจอร์ของบ้านตัวอย่างหลังนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีนะ คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวจำนวนไม่เยอะด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ มีผู้สูงอายุห้องนี้ก็ปรับเป็นห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างได้ สะดวกสบายไม่ต้องขึ้นลงบันได ห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดู หรือว่าจะเป็นห้องพักรับรองแขก หรือไม่มีผู้สูงอายุนี่ไง ก็เป็นห้องทำงานได้ คือเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ถึงแม้ว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์มีงานตกแต่งอยู่แล้ว นี่ค่ะ มาดูห้องน้ำด้านนี้ โอ้ ห้องน้ำข้างในนี่สวยมากเลยนะ อันนี้ไม่ต้องทำเพิ่มเลย ใช้งานได้ทันที มาดูต่อค่ะ โอ้โห ส่วนของ Service Zone บ้าง ถัดจาก Dining นะคะ จะมีส่วนของ Pantry โอ้โห เป็น Pantry ที่ใหญ่มากอ่ะ คืออาจจะเรียกเป็นครัวฝรั่งก็ได้นะ เราสามารถ cooking อาหารที่กลิ่นไม่ฉุน กลิ่นไม่แรงได้สบายๆเลย โอ้ สวย พร้อมใช้งานทุกอย่างค่ะ เคาน์เตอร์ตรงนี้รูปตัว U นะคะ แล้วด้านนี้ก็จะมีตู้เก็บของเตรียมไว้ให้ โอ้ ครบ พร้อมอยู่ พร้อมใช้งานจริงๆ แล้วถัดเข้าไปด้านในสุด ค่อยเป็นห้องครัวไทยแล้วค่ะ โอ้โห นี่คุณดูสิ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามนี้เลยนะ มีบานปิด เพราะฉะนั้นสามารถ cooking ทำอาหารได้กลิ่นและควันไม่ไปรบกวนส่วนอื่นๆ แล้วคุณดูงานที่เขาให้เนี่ย สุดยอดเลยอะพร้อมใช้งานได้ทันที แล้วด้านนี้สวยมากเห็นไหมคะ ขนาดนี้เป็นมุมล้างจานนะ ดูดีดูดีอะ งานระบายอากาศก็คือมีประตูหลังบ้านช่วยระบายอากาศได้อย่างเต็มที่ หน้าต่างบานนี้เปิดได้นะคะ เป็นบานเลื่อน โอเคมากเลยอะ ดูซิ ด้านข้าง โอ้ ด้านนอกเขามีเฉลียงเตรียมไว้ให้นะ อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของการซักล้างอื่นๆ ก็ได้รวมถึงเป็นทางเข้าออกสำหรับห้องพักและห้องน้ำของแม่บ้านอยู่ด้านนอกชัดเจนเลย อีกส่วนหนึ่งยังไม่หมด นี่ห้องน้ำส่วนกลางของชั้นล่างนะคะ โอ้ สวยทำเป็น powder room ไปให้ คือทุกคนแขกที่มาบ้านสามารถมาใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ดูดีมากเลยอะ่ะ แล้วก็บานนี้ก็คือประตูที่เชื่อมมาจากโรงรถนั่นเอง คือเวลาที่เราช้อปปิ้งซื้อข้าวของมาเนาะ เปิดประตูบานนี้ขนเข้าบ้านมาเก็บในครัว หรือว่าจะไปเก็บที่ห้องเก็บของใต้บันไดก็ได้ อยู่ด้านนี้ โอ้โห ห้องเก็บของใหญ่เลยค่ะ เห็นไหม คือพื้นที่ที่ยังเหลือๆเนี่ย เราสามารถ decorate จัดเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ ตามปามประดาม นี่ค่ะ โอ้ ดิฉันหายไปใน อีก multiverse หนึ่ง ดูดีมาก อ่ะ ทีนี้ขึ้นไปดูข้างบนค่ะ ราวกันตกเป็นกระจก temper นะคะ ดูดีอ่ะ เข้ากับวัสดุของตัวบันไดที่เป็นไม้ สวยงามเลยทีเดียวแหละ โอ้ สวยมาก โอ้ แล้วพื้นชั้นบนเนี่ย ดู cozy อบอุ่นนะคะ นี่เป็นปาเก้ไม้มะค่านะ โอ้ ดูดีมากๆเลยอะลายไม้สวยๆ โอ้ แล้วก็บนชั้น2นะคะ เขาทำเป็นชั้นลอยไว้เพิ่มเติมด้วยนะ เนี่ย เป็นส่วนของห้องพระได้สบายเลยนะ เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดของบ้าน หรือ ถ้าจะไม่เป็นห้องพระ เด็กๆชอบมุมนี้อย่างแน่นอนค่ะ เหมือนห้องใต้หลังคาเลย เป็นอีกหนึ่งพื้นที่พักผ่อนที่เราสามารถจัดได้ตามที่เราต้องการ ส่วนข้างบนนี้นะคะ 3 ห้องนอนใหญ่ๆ ทุกห้องมีห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็รวมถึงนี่ไง โถงกลางบนชั้น 2 ของแบบบ้าน Oasis บ้านตัวอย่างของ The LAKE VILLE พระราม 2 ค่ะ เป็น Family Area ได้สบายๆเลยบรรยากาศดีมาก นี่ด้านหน้าเป็นระเบียงด้วยนะ ออกไปรับลมได้ โอเคเลยอ่ะ ตัวราวกันตกของระเบียงก็เป็นกระจก temper นะคะ ได้ความ modern ที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นโอ้คือพื้นที่เนี่ยใช้งานได้ทุกตารางนิ้วเลย แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ ลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเลือกใช้เนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายหรือปรับได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว ทีนี้ Master Bedroom ห้องนี้ไม่ใช่อ๋อด้านนี้ค่ะ มาตามมา โห Master Bedroom โอ้ ตกแต่งสวยมากอ่ะ ได้ไปแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วโดยเฉพาะตำแหน่งของห้องการดีไซน์ช่องเปิดเนี่ยทำได้ดีมาก ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องพักผ่อนห้องนอนของเราเนี่ย มีระเบียงอยู่ด้านข้างด้วย ดูดีดูดีค่ะ มาดูมาดู โอ้นี่ไงคะ นี่คือระเบียงของ Master Bedroom ค่ะ กว้างๆแบบนี้ แล้วก็อย่างที่บอกตำแหน่งนี่เห็นไหม ด้านนอกนี่คือสวนของโครงการนะคะ เหมือนสวนส่วนตัวเลยอะออกมาพักผ่อนชมวิวได้เช้าๆเย็นๆ แดดร่มลมตกนะคะ มีชุดเก้าอี้สนาม เป็นมุมนั่งจิบน้ำชา outdoor ได้เลยนะ ด้านโน้นที่เห็นก็คือส่วนของคลับเฮาส์นี่อยู่ใกล้แค่นี้เอง โอ้โห บรรยากาศดีจริงๆ โอ้ยการตกแต่งงานดีไซน์ต่างๆ เนี่ย เตรียมไว้ให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้ทันทีเลยค่ะ นี่คือส่วนของ Walk-in Closet นะคะโอ้ คือเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายทั้งปวงที่ยกให้เนี่ย มันสามารถใช้งานได้จริงทั้งหมดเลยนะ เนี่ยตู้เก็บของพวกนี้เอาไว้โชว์ในส่วนของ Accessory อะไรต่างๆ แล้วก็ด้านในสุดก็คือห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ซึ่งฟังก์ชัน full มากครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่างล้างหน้าเนี่ยแยก His and Her นะคะ มีส่วนของ shower แล้วก็มี bathtub ด้านนี้ แล้วคุณดู บริเวณอ่างอาบน้ำเนี่ย ผนังนี่เป็นกระจกเลยนะคะ สามารถชมวิวสวนด้านหลังของเราได้แบบเต็มตาเลยทีเดียวแหละ บรรยากาศเนี่ยดีมาก ห้องใหญ่จริงๆอ่ะเดี๋ยวไปดูต่อ โอ้โห คือนี่ห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนบ้านหลังนี้เนี่ยหายห่วงใหญ่ทุกห้อง แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของการตกแต่งเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ จัดให้แบบนี้ได้ไปเลย นี่ส่วนนอนแล้วก็ห้องนี้จะมีระเบียงอยู่ด้านหน้านะคะ ด้านในทำ walk-in closet ได้ ห้องน้ำส่วนตัว โอ้โห นี่ถ้าเทียบกับบ้านอื่นๆเนี่ย ห้องนี้ก็เป็น master bedroom ได้เลยนะ ห้องกว้างมาก โอ้โห ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ สวยหมดจดทุกห้อง ทุกๆตารางนิ้ว ทุกๆพื้นที่เลยทีเดียวแหละ แล้วก็งาน decorate งานดีไซน์ที่เตรียมไว้ให้เนี่ย อยู่ได้จริงใช้ชีวิตได้จริง และสะดวกสบายจริงๆด้วย อันนี้ห้องนอนที่ 3 นี่ค่ะ มีระเบียงด้านหลังเห็นสวนที่อยู่หลังบ้านเรา แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น walk-in closet โอ้โห ครบหมดเลย ห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านใน ตำแหน่ง location ของ The LAKE VILLE อยู่ในโซนพระราม 2 นะคะ ถ้าบอกว่าตรงนี้อยู่ในอาณาจักรของสารินซิตี้ โอ้โห หลายคนร้องอ๋ออย่างแน่นอน โครงการเขาใหญ่มาก แล้วก็ด้านหน้าของโครงการเนี่ยชื่อว่าถนนเจษฎาวิถีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเข้ามาจากถนนใหญ่พระราม 2 เนี่ยได้หลายเส้นทางเลย มาทางซอยวัดพันท้ายนรสิงห์ก็ได้ มาทางซอยคอกกระบือก็ได้ หรือว่าจะมาจากตัวเมืองสมุทรสาครก็ได้แล้วอีกหน่อยนะ การเดินทางจะสะดวกยิ่งขึ้นด้วยนะ เพราะว่าด้านหน้าถนนใหญ่พระราม 2 กำลังก่อสร้างมอเตอร์เวย์อยู่บนเกาะกลางของถนน แล้วก็มอเตอร์เวย์เส้นนี้ก็จะไปเชื่อมเข้ากับทางด่วนพระราม 3 วงแหวนรอบนอกค่ะ โอ้โห ทีนี้การเดินทางเข้าพื้นที่ใจกลางเมืองจะสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นเนี่ยต้องบอกว่าหายห่วงนะคะ เพราะว่าด้านหน้าโครงการบริเวณถนนเจษฎาวิถีเนี่ยร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อของกินของใช้ในชีวิตประจำวันมีเพียบพร้อมทุกอย่าง โรงเรียนดีๆก็มีนะ อยู่ในถนนเส้นนี้แหละ หรือว่าออกไปที่ถนนใหญ่พระราม 2 ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ community mall โรงพยาบาลต่างๆ มีครบเพียบพร้อมทุกอย่างค่ะ แล้วก็ hot deal สำหรับวันนี้น่าสนใจนะคะ บ้าน Oasis หลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างของโครงการ นั่นหมายความว่าขายยกให้ทั้งหมดเลยเฟอร์นิเจอร์ งานตกแต่งที่สวยงามที่เห็นทั้งหมดเนี่ยได้ไปค่ะ ในราคา 25 ล้าน2แสนบาท แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่ชม Home Buyer Hotdeal นะคะ มีส่วนลด 2 ล้านบาท เพราะฉะนั้นราคาเน็ตของบ้านหลังนี้คือ 23 ล้านกับอีก 2 แสนบาทค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมการโอน ฟรีค่าส่วนกลาง 2 ปี ภายในบ้านเขาก็ติดตั้งระบบ Active Airflow System ของ SCG ไว้ให้ รั้วบ้านนะคะ เป็นระบบประตูรั้วไฟฟ้า แล้วก็จะมี Emergency Alarm เตรียมไว้ให้ ค่าประกันมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟโครงการออกให้ แถมปั๊มน้ำถังเก็บน้ำการจัดสวนรอบๆบ้าน ทั้งหมดนี้ ในราคา 23 ล้าน2แสนบาทค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ ตำแหน่งของตัวบ้านเนี่ยอยู่ติดกับสวน อยู่ติดกับพื้นที่สีเขียว บรรยากาศดีมากๆ เงียบสงบเป็นส่วนตัวที่สุด หลังนี้มีหนึ่งเดียวเท่านั้น หรืออยากได้หลังใหญ่กว่านี้อ๋อไม่มีปัญหาค่ะ เข้ามาดูได้เลย มีอีกแบบหนึ่งชื่อว่า Heaven นะคะ พื้นที่ใช้สอยถึง 187 ตารางเมตรเลยทีเดียว 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ มีห้องรับแขก มีห้องครัว มีส่วนเตรียมอาหาร มีโซนของ dining มีห้องพระ มีห้องพักของแม่บ้าน ห้องน้ำแยกสัดส่วนชัดเจน ที่จอดรถ 3 คัน อย่าลืมนะคะ บรรยากาศดีๆ แบบนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้ทะเลสาบ อยู่ริม lake ขนาดใหญ่แบบนี้ เหลือแค่ 5 ยูนิตสุดท้ายเท่านั้นค่ะ แต่ละแปลงแต่ละแบบบ้านเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่รับรองได้เลยว่าให้จุกทุกแปลง แวะเข้ามาได้เลยค่ะ ที่นี่ The LAKE VILLE พระราม 2 ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ